การพัฒนาวิทยาาพของผู้ประกอบอื่นนะการพัฒนาองค์ปรไทอบอนตัวหนึ่งในการแี่แะแต่ละหน้าเรื่อควบรมพัฒนาวิทยาศาพของของที่เรามองมองท่านนะครับผมก็เห็นลยสี่ที่ดีแล้วก็วามว่าพวกเราจะได้าความรู้นวงนี้ท่านที่อ้อนได้หายก่อนดังนั้นอยากให้ท่าทุกท่านได้ใความสนใจก่อชีพของเราหลายๆท่านที่ท่านได้รับความรู้จากอาจารย์ในวันนี้นะครับ แนะนำไปใช้ไปปฏิบัติอย่างเคร่งนกครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของโมโเราถึงชีวิตคือลมหายใจใจลมชีวิตคือการต่อสู้บนศีลศรชีวิตคือติการงานการตาชีวิตคือการเาลาที่อุปองงานคือชีวิตชีวิตคืองานบรรยาสุขทำงานให้สมบูรณ์เป็นสูตเมื่อประมา รักผู้มั่นและแข็งแล่าจะประสบความสำเร็จนะอาชีพเราบอก่าอชที่ที่ีแต่ก็ขอเทุกคนที่ใด้รัมรูวมือนะคะคุณได้ยิ้มนโอกาสโอกาสก็ไม่ทิ้มคุณ่พวกเราก็ต้องรักผรด้วยความก็ไปได้ดีก็เลยอยู่ที่ผู้ท่านทัหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะเก่งแค่หรือว่าสองคนนี้นะครับถ้าไม่มีพวกท่านบริษัทก็จะลำบากเหมือนกันก็ฝากผู้ท่านด้วยแล้วเราขออุทิศ 把黄豆